เดี๋ยววันนี้จะไปดู งานแสดง แสงสีเสียงสี่มิติครับที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ซื้อซาลาเปามาทานครับ โอ้โห ลูกใหญ่มากครับ นี่ลูกละ20 บาทครับ ผมเดินมาถึงโรงพยาบาลศิริราชนะครับเมื่อเช้าถนนเส้นนี้ในหลวงเสด็จผ่าน ถนนตรงด้านข้างโรงพยาบาลศิริราชนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องร้านขายยาขายส่งยาราคาถูกแล้วนะครับ ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมอาหาร นานาชนิด ทางเข้าประตูโรงพยาบาลด้านท่าน้ำนะครับ นี่จะเดินไปท่าน้ำ เสื้อสีชมพูขายกัน เยอะเลยนะครับนี่เป็นทางเข้าตลาด วังหลังนะครับ นี่ประชาชนใส่เสื้อสีชมพูกัน เต็มไปหมดเลยครับวันนี้ แล้วเราก็มาถึงท่าวังหลังครับ
ไว้นะครับเดินเข้าไปเลยครับ เรือได้ครับหัวเรือว่างนะครับ แล้วข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับ
นี่มาเจอคนปั่นจักรยานเหมือนกันครับ ลำพัง ธรรมดาข้ามก็ลำบาก วันนี้จักรยานข้ามด้วยพี่แกคงต้องรอนานหน่อยนะครับ ตลาดท่าพระ จันทร์นะครับ ตลับพระแล้วก็เป็นแหวนน่าจะเป็นแหวนพระนะครับรุ่นต่างๆแหมขาย10 บาทเอง ข้างหน้ามีขบวนแห่นะครับขบวนพาเหรด วันพ่อแห่งชาติ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันสักหน่อยครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยมางาน 5 ธันวานะครับ ก็ <laughs> อย่างนี้แหละครับค่อนข้างจะฉุกละหุกหน่อย ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูมีบริการอาหารฟรีด้วยนะครับ ประชาชนที่มานั่งรอนะครับที่หน้าเวทีแสดงดนตรี
พอหมุนขั้วขาดเลย
มันดีเหมือนกันนะครับมี
ก็รอดู
ต่อยมวยมี
เอาละฮะตอนนี้ต่อยงูหลามตามมาคนหนึ่งงู
งูด้วยผมไม่เกลียดงูครับไม่ค่อยชอบงูเลยไม่ดูดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเดินไปทาง ราชดำเนินไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวคงต้องใช้ ทางต่อข้าวสาร ลัดไปทางนู้นต่อข้าวสารก็ไม่ได้นี่ อาจจะต้องไปเส้นนี้แหละครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อนครับ เดินไปเดินมาก็มาอยู่นี่ครับ ถนนข้าวสารก็ทาง ช่องทางอื่นเขาปิดถนนหมดแล้วครับ ก็เลยเดี๋ยวเดินทะลุถนนข้าวสารไปที่วัดบวรแล้วก็ไปสะพานวันชาติครับ มันเป็นงานศิลปะครับ สำล้อกับฝรั่ง รู้สึกเหมือนผมจะเดินสวนทางกับชาวบ้านเขานะครับ ทุกคนล้วนแต่มุ่งหน้าใส่เสื้อสีชมพูไปที่ถนนราชดำเนินกันทั้งนั้นครับ ถนนตะนาวนะครับ มาที่ วงเวียนนี่นะครับ ที่เห็นกำแพงนะครับ ก็คือรั้วของวัดบวรนิเวศวิหารครับ เมื่อกี้มีญี่ปุ่นมาถามทาง Go to Palace ก็บอกว่าให้ตรงไปเลี้ยวซ้าย ที่เหลือคุณก็ไปว่ากันเองแล้วกันนะครับ <laughs> อธิบายต่อจากนั้นไม่ได้ครับแหมก็ถามต่อไปแล้วกันครับ น่าจะมีแผนที่ติดมาด้วย ขบวนเสด็จมาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ตรงสะพานมัฆวานครับ ฝูงชน โอ้โห ไม่รู้ผมจะเข้าไปถึงพระที่นั่งอนันต์ได้หรือเปล่า ดูแล้วลำบากครับ
ครับว่านอกจากจะมาที่นี่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วนะครับ ยังสามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทุกวัน
ทรงพระเจริญ